วันนี้เรามาดูราคา BMW กันนะครับราคามือสองของ
ครับ
BM นะหลักๆก็คือจะเป็นพวกรุ่นซีรีส์3 5 7 ประมาณอย่างนี้
ก็มีซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7 3 รุ่น
ใช่ใช่สามรุ่น ตอนนี้เราอยู่ที่มอเตอร์โชว์ทำไมเรามาดูตอนนี้คือเป็นราคารถที่มา turn ไง รถหลายคันเราจะดูปีไม่เก่ามากไม่ใหม่มากคือเป็นช่วงที่คนกำลังจะมา turn รถกันนะครับก็คือหลักๆตอนเนี้ย แต่อีกอันนึงประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง เราจะมาดูเรื่อง เทียบง่ายๆคือรถพวก plug-in hybrid
ครับ
กับรถดีเซล รุ่นเทียบเท่ากันน่ะเป็นยังไงราคาเป็นยังไงเราเปิด
จริงๆมาเริ่มด้วยที่ตัว G20 ก่อนของซีรีส์3
ซีรีส์3 อ่ะ
เริ่มที่ซีรีส์3ก่อนเป็นซีรีส์ที่ต่ำสุดของ BM มาแล้วกันนะ
โอเค
แต่ตัว 20 มันคือตัวใหม่ๆเนี่ยเลยนะครับ
G20 ตัว20 ตัวใหม่
อย่างเช่น ถ้าเกิด G20 เนี่ยมันจะมีทั้งหมด2รุ่นด้วยกันมันมี 330e กับตัว
320ดีเซล
320 ดีเซล
เอาหลักๆมันมี2ตัวนี้จริงๆมันมีย่อยอีกแต่เราเอา2 ตัวหลัก
คือ ใช่ คือราคาขายตอนเนี้ยของ 330e เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านบวกลบ
ใช่เดี๋ยวเราจะมีเร็วๆนี้จะไปถ่ายคลิปอีกคันหนึ่ง
นะครับ
330e เนี่ยแหละครับปี 2020 นี่แหละ
ครับ
ราวๆนี้เลย 20 21 เนี่ยราคาอยู่ประมาณ1.2 ล้าน
1.2 ล้าน
โอเค
แต่ว่าตอนซื้อเนี่ยก็อยู่ประมาณก็2.7 ล้าน 2.8 ล้าน
โอเคแล้วถ้าดีเซลตัว
ดีเซล
G20
G20 ถ้าเกิดเป็นปีเดียวกันนะสมมติว่าเป็น
ราคาเท่ากันนะ
ราคาเท่ากันประมาณปี 2020 เนี่ยก็อยู่ประมาณล้าน 1 ล้าน 2 ล้าน 2
1.2 ล้าน 1.2 อยู่เห็นเลย 1.2 ล้านบวกลบเลย ราคาไม่ต่างกันไอตัว plug-in กับตัวดีเซล
ราคาเท่ากันเลยราคาตั้งเท่ากันเลยแต่ว่าตอนซื้อรถใหม่เนี่ย
ตัว plug-in แพงกว่า
ตัว plug-in ไฮแพงกว่า มันหมายถึงว่าตัว plug-in ราคามันตกกว่านะครับมันตกกว่าก็เป็นรถที่น่าใช้ นะฮะ แล้วต่อมาก็เป็นตัว
ดีเซล ไอตัว F30
F30 เป็นตัวรุ่นก่อนตัว G20
จะเป็นช่วงเราจะดูช่วงปีประมาณ 2017 2018 นะฮะไม่เอากว้างมากเป็นช่วงนี้ ตัว F30 นะครับ 2017 2018 ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 700,000 ตัว
700,000 ประมาณ 700,000
plug-in คือ 330e แล้วถ้าตัว 320 ดีเซลต่างๆวัด
ก็อยู่ราคาประมาณนี้แหละ 700,000 มันไม่ต่างกันเลยมันจะไปเทียบเท่ากันได้เลยอ่ะ
เนี่ย เอาจริงๆก็คือตัว plug-in ราคาจะตกมากกว่านิดนึงแต่ปัจจุบันราคาไล่ใกล้ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
คือตอนรถใหม่เนี่ยตัวของ Plug-in Hybrid เนี่ยมันสูงกว่าตัวดีเซล แต่พอผ่านไปเนี่ยระยะเวลาผ่านไปถ้าเป็นรถมือสองเนี่ยราคาเนี่ยมันอยู่เท่ากันเลยแสดงว่าตัวไอ้
เท่าๆกัน
Plug-in Hybrid มันราคามันตกกว่ามันหมายถึงว่าตัวดีเซลเนี่ยเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์มันน้อยกว่าตัว 330e การบำรุงรักษาเนี่ยมันอาจจะไม่มากเท่า
มันประหยัดน้ำมันมากน้อยตอนนี้มัน มันพูดยากดีเซล BM ก็ประหยัดนะ
อืม
แต่นี่
ไม่
มันมีไฟฟ้ามา40-50 โลอ่ะ
แต่ที่ราคามันตกเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของการดูแลรักษาค่า maintenance มันมากกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปสรุปเพราะจริงๆมันไม่แย่เท่ากับเบนซ์ไงเบนซ์นี่ราคาร่วงเยอะตัว plug in
ข้อเกิดจาก maintenance
เรื่อง maintenance เลยซีรีส์5
ซีรีส์5ถ้าเป็นตัว G30
อ่าฮะ
ตัวโฉมปัจจุบันเนี่ย ปีสักปี 2016-17 มันก็อยู่ประมาณ1.2 ล้านบวกลบ
1.2 ล้านบวกลบนะ
ถ้าเป็นตัว LCI ใหม่ขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นประมาณล้านโอ้ตัว LCI นี่มันราคาปรับขึ้นเยอะนะ
ขึ้น แต่ราคามันยังแข็งประมาณ1.8 ล้านแต่คันนี้
ล้านแปด
แต่ถ้าเป็นดีเซลล่ะ
ถ้าเป็นดีเซลก็แต่ตัวดีเซลตัวเนี้ยตัว G30 ราคาจะ ต่ำกว่าตัว Plug-in Hybrid ก็อยู่ประมาณล้านหนึ่งอ่ะอยู่ประมาณล้านหนึ่งซึ่งจะราคาตกกว่าตัว Plug-in Hybrid อีก ไม่ได้ราคาตกกว่าราคาต่ำกว่า
ต่ำกว่าแต่ราคาซื้อมันถูกกว่าไง
ราคาซื้อถูกกว่าจริงๆตอนนั้นมันราคาช่วงห่างเนี่ยอย่างตัวซีรีส์3มันห่างกันประมาณสัก300,000ผมว่าซีรีส์5มันห่างกันระหว่าง
แต่ราคา
Plug-in Hybrid กับดีเซลเนี่ยมันควรจะ ตอนซื้อใหม่น่าจะมันมี5-6
500,000
แสนมั้ง
ใช่ แต่ไปดูดีเซล ตัว LCL
LCL มัน โอ้โห
1.8 ล้านตอนนี้
ราคาเท่า plug-in เลย
ตอนนี้ประมาณ1.8 ล้านจริงราคาเท่าตัว plug-in แต่ข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับ ซีรีส์5ซีรีส์3 BM นะไม่มีช่วงล่างถุงลมไม่เหมือนเบนซ์เบนซ์มามีของมาครบมีทุกอย่างแล้วมีช่วงล่างถุงลมอันนี้ตัวเจ้าปัญหาเลยโดยเฉพาะตัวท็อปๆเขาคือตัว plug-in hybrid ทั้งหลายแหล่เนี่ยช่วงล่างถุงลมทำให้ราคาร่วงมาก
ถ้ามันอยู่ใน warranty มันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่พอมันหลุด warranty ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มเสียปกติมันจะเป็นอย่างนั้นนะ
เยอะ ใช่
อยู่ใน warranty ไม่เสีย
อันนี้ดูตัวท็อป รุ่นใหญ่ครับ
ของ BMW เป็นซีรีส์7
รุ่นพี่เขารุ่นซีรีส์7นะฮะ
ซีรีส์7เนี่ยก็เป็นรุ่น
เราจะไปดู G12 เลยนะฮะ
G12
ตัวโมเดลตัว G12 เริ่มต้น
ซึ่ง มันไม่ใช่รุ่นใหม่ตอนนี้นะมันก่อนรุ่นใหม่นะ G12
ใช่ก่อนนิดนึงเพราะเราจะดูรถมือสองไงที่คนจะมากำลังจะมา
ครับ
turn อาจจะหมด BSI แล้วหรือไปปลาย BSI จะ turn ก่อนหมดนะหรือตอนหมดแล้วประมาณเนี้ย
มันจะแบ่งเป็น2รุ่นนะ Plug-in Hybrid มี 740 LE กับ 745 LE
อ่าฮะ
ราคาเนี่ย 740 เนี่ยถ้าเกิดว่าปีประมาณสักปี 2019 เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 1,500,000 บวกลบ นะฮะ
ตัวนั้นอย่าลืมนะตัวนั้นเครื่องเป็นเครื่อง 2,000 4 สูบเทอร์โบแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเครื่องค่อนข้างเล็กนะครับ
ครับ ครับ
แต่พอ gen เป็น 745 LE
เป็นเครื่องเท่าไหร่ฮะ
เป็นเครื่อง 3,000 6 สูบเทอร์โบ
โหราคารถใหม่คงต่างกันเยอะนะ
ต่างกันพอสมควร
ผมว่านั่นต้องมีเป็น
เฮ้ยไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะตอนนั้นต่างกันไม่เยอะเดี๋ยวเรา insert ใส่ราคาใหม่ให้นะ
ครับ
ราคาต่างกันไม่เยอะแต่ว่า ราคามือสองเนี่ยหายห่างกันเลย
ห่างกันเลยห่างกันโอ้7-8 แสนเลยนะรถ
แต่ปีมันก็ห่างกันปีห่างกันปีเดียว
ห่างกันปีเดียวเนี่ย745 LE เนี่ยมันอยู่ถึง2 ล้านต้นๆเลย2.3 ล้านเลยถึง2.3 ล้านเลย
2 ล้าน 3 บวกลบ
บวกลบ
เคยเห็นบางตัวแตะ2.5 ล้าน2.6 ล้านแต่ไม่รู้ขายได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องนึง
เป็นเพราะเครื่องมันด้วยหรือเปล่าเครื่อง3,000มันแรงกว่ามันทำให้เพราะ
เครื่อง 3,000
body มันใหญ่อะนะเวลาขับเนี่ย
ซีรีส์7 เป็นเครื่อง2,000มันน่าจะเล็กไปเนาะ
เทอร์โบมาช่วยไฟฟ้ามาช่วยมันก็ยังอืดนะผมว่า
คนมาเล่น745กันเยอะ คราวนี้มาดีเซล
ดีเซล
ตัวหลักก็จะเป็น 730 LD ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลเราจะเอาปีช่วงปี16ถึงปี20ให้ดู
อืม อืม
นะครับ
ราคาก็อยู่ประมาณมือสองก็อยู่ประมาณ1.5
16
ล้าน
ตัวเนื้อปี16ถึง20อยู่มา1.5 ล้านใช่แต่ถ้าตัวใหม่ขึ้นมาปี2000ขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้2.5 ล้านบวกลบแล้ว
อืม
อยู่มานี้แล้ว
ผมว่าราคาตัวดีเซลเนี่ย ราคามันเท่ากับตัว plug-in เลยนะ
ใช่
ออปชั่นมันน้อยกว่านะ
ตอนหลังๆออปชั่นมาจริงๆดีเซลมันน้อยกว่าอยู่แล้วผมว่าออปชั่นต้อง
เออ
low กว่าแต่ข้อดีของมันคือ
เพราะรถใหม่เพราะราคารถใหม่ก็ถูกกว่าด้วย แต่กลับกลายเป็นว่าเหมือนกันเลยเหมือนซีรีส์3เลยกลับไปว่าราคารถมือสองเนี่ย
ตกน้อยกว่า
ตกน้อยกว่าทำให้ราคามันมาเสมอเสมอกันกับตัว plug-in
ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเราจะมาดูเรื่องเนี่ยนะเรื่อง BM เรื่องราคา BM ของตลาดมือสองเอากว้างๆซีรีส์357
อืม ผมว่า อืม ผมว่าราคามันก็ยังแข็งอยู่นะสำหรับรถ
ราคา
BMW
คือเทียบกับเบนซ์เอาจุดสำคัญเลยอะเทียบกับเบนซ์ BM มีอะไรมี BSI ให้คือ service รวมแล้วรวม
อืม
maintenance ให้เสร็จ5ปีซื้อเพิ่มได้เป็น8ปี
อืม
ราคาไม่แพงตรงนั้น
อืม
BM ไอ้ของจุกจิกไม่ค่อยมี
อืม
อย่างเช่นช่วงล่างถุงลมในรุ่นต่ำๆรุ่นซีรีส์5ซีรีส์3กับอีกอันเลยอีกหลักๆเลยอีกอันหนึ่งของ BM
แต่ซีรีส์ 7ยังมีช่วงล่างถุงลมนะ
มีถุงลมหมดแล้วแต่อีกอันเนี่ยประเด็นหลักเลยของปัญหาเลยของเบนซ์เนี่ยก็คือเรื่องไฮบริดระบบไฮบริดก็เป็นระบบเจ้าปัญหาของ BM เนี่ยคนไม่ค่อยบ่นเลย
อืม
เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของ 330e
เหรอ เอ๊ะ เมื่อก่อน ตัวเบนซ์มันก็มีปัญหานะแต่เดี๋ยวนี้ตัวใหม่ของเบนซ์เนี่ยรุ่น
ก็ยังมีปัญหา
ก็ยังมีปัญหาเหรอแต่น้อยลงน้อยลง
แต่น้อยลง แต่เขาบอกดีขึ้นดีขึ้นเยอะแต่ BM มันไม่ค่อยมีปัญหาไงเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเรื่องดีเซลของ
เออ
BM เนี่ยจริงๆเนี่ยที่มันไม่ค่อยมีปัญหาหรือมันมีปัญหาจุกจิกน้อยกว่าดีเซลของเบนซ์เนี่ยก็คือเรื่อง
อ่ะ
AdBlue
อืม
ยังไม่มี AdBlue ยังไม่ใช้ AdBlue ในเมืองไทย คือมันทำให้
เบนซ์มาก่อนเบนซ์ใส่ AdBlue มาก่อน
มานานแล้ว
มานานละ
BM เพิ่งจะมีตัวล่าสุดใช่ไหม
ในซีรีส์ห้า
ตัวเวอร์ชันล่าสุด
ในซีรีส์ห้านะ
5กับ7น่าจะมีทั้งคู่เลยแต่เป็นตัวล่าสุดเลยไงตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งจะใช้
เออ
AdBlue
อืม
นะครับเดี๋ยวเราไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคัน 330e รถเนี่ยฮะ4 ปี 3 ปีครึ่ง4 ปีอยู่ใน BSI เจ้าของไม่เคยมีปัญหาเลย
อืม
ใช้มาแต่ใช้ไม่เยอะแต่บางคนใช้ไม่เยอะจะมีปัญหาแต่คันนี้ไม่มีปัญหาแบตก็ไม่มีปัญหาระบบไฮบริดไม่มีปัญหาค่อนข้างเสถียรนะ
มันยังอยู่ใน BSI อยู่ด้วยแหละรุ่นเนี้ยคันเนี้ยคันที่จะไปถ่ายต่อไปเนี้ย
แต่ถึงถ้ามันหมดซื้อต่อได้นะเท่าไหร่ 40,000 50,000
40,000 กว่า
น่าเล่น เลยกลายเป็นตัวที่น่ารถที่น่าเล่นก็อย่าลืม
จงช่วยกด
กดอะไร
Subscribe กดติดตามผมด้วยนะฮะกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆผู้ชมจะได้ดูตามต่อไปได้นะครับ
ครับอันนี้เป็นการอัปเดตสั้นๆเรื่องราคานิดนึงนะครับก็ มีอะไรเดี๋ยวเรามาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ